สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว คน6ราศีนี้ เงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย รายได้เข้ามาไม่ขาดมือ คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงคน6ราศีที่มีเกณฑ์รวยใหญ่แล้วล่ะค่ะ ก่อนอื่น ATube ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามเข้ามาว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ด้านล่างนี้เองค่ะ เพราะฉะนั้นหากเพื่อนๆท่านไหนอยากให้กำลังใจและสนับสนุนช่อง ก็สามารถร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้ได้นะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับดวงคน6ราศีที่มีเกณฑ์ว่าบุญเก่าจะพาท่านรวย แถมยังมีตัวช่วยในการปลดหนี้ปลดสินอีกนะคะ มาเริ่มกันเลยที่ราศีแรกก็คือ ท่านที่เกิดในราศีกุม ราศีที่2คือ ท่านที่เกิดในราศีมีน ราศีที่3คือ ท่านที่เกิดในราศีเมถุน ราศีที่4คือ ท่านที่เกิดในราศีกรกฎ ราศีถัดมาคือ ท่านที่เกิดในราศีสิงห์ และส่งท้ายกันที่ราศีสุดท้ายคือ ท่านที่เกิดในราศีธนูนั่นเองค่ะ เรียกได้ว่าคน6ราศีมีเกณฑ์ดวงรวยใหญ่แล้วนะคะ มีตัวช่วยในการปลดหนี้ปลดสินของท่านค่ะ จะเรียกได้ว่าบุญเก่าพารวยก็ไม่ผิดนะคะ เป็นดวงราศีที่ช่วงนี้สภาพทางการเงินจะกลับมาคล่องตัวมากขึ้น หนี้สินก็บรรเทาเบาบางลงไป เพราะว่ามีคนใจดีเข้ามาคอยช่วยเหลือ ดวงพลิกชีวิตเปลี่ยนไปแบบโคตรปังโคตรเฮงกันเลยล่ะค่ะ สำหรับคน6ราศีเรียกได้ว่ามีคนอุปถัมภ์พาปังนะคะ มีเกณฑ์ได้ปลดหนี้ปลดสินได้สมใจตามที่ท่านหวังเลยล่ะค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าบุญเก่าพารวยอย่างนี้แล้ว เมื่อได้รับสิ่งดีๆตอบกลับมา ก็เรียกได้ว่าดวงพลิกชีวิตเปลี่ยนกลับมาปังนะคะ เงินทองโดดเด่นยืนหนึ่งคล่องตัวด้วย เรื่องการเงินถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆค่ะ เรื่องที่ท่านทุกข์ใจอยู่กำลังจะหมดไปนะคะ เพราะว่าจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้นกว่าเดิม ใครที่มีหนี้มีสินติดตัว บอกเลยว่าจะมีคนใจดีเข้ามาคอยช่วยเหลือ แล้วก็หยิบยื่นเงินทองให้กับคุณค่ะ เรียกได้ว่าผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์พารวย บุญเก่าพาปัง บอกเลยว่าปลดหนี้ปลดสินได้สำเร็จสมใจอย่างแน่นอนเลยนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงคน6ราศีที่มีเกณฑ์เงินทองเข้ามาไม่ขาดสาย รายได้เข้ามาไม่ขาดมือนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ